ชีอยู่โดนโซโล่คิว
ไอ้เหี้ยทำไม skin สกัดอยู่แบบนั้นว่าฟีฟ่า
เอ้ยสกินน้ำมัดน้ำเนี่ย
skin อย่างเฟี้ยวอ่ะ
จะกินบูลลี่ด้วยฉีอ่ะ แข่งสามตัว แล้วยังไม่มีแข่งเออไม่มีแล้ว แดง
ลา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  มันจะวีเหรอ
เปลี่ยนไม่ได้
ไม่เว้ย ทำอะไรกูไม่ได้หรอกไอ้เหี้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เข้าเว็บไหม
เฮ้ยบ้าเหรอวะ
โอ้มา
ไหว
เฮ้ย
โอ้โหมาหมดเลยว่ะ
อุ้ย โอ้โห
โอ้โน
เอ้ยหุบไปช่วยได้ปะ ไม่ก็ไปเอา
เฮ้ย
บูมันอะ
มันน่าจะเคลียร์บนไวว่ะเดี๋ยวไปช่วย
เออ เออ แล้วกูได้เปล่าสามตัวต้องมาห้านะ
เล่นเจ็บอยู่
แท็กหมดแท็กหมดไม่สนลูกใคร
ไม่สวย
เฮ้ยเวทบูป่ะ
หมาหมดอ่ะ
เฮ้ย
มาเฟียเว้ย
ครึ่งหลอดไอ้สัส
มาเฟีย
กูไล่เองไอ้เหี้ยมาดิ ไม่
กับตายกับตายกับตาย มีวีไงเดี๋ยวกดให้
คุยอะไรอะมาดิ ไปออก
เราเรียกตัดเรียกเราเรียกได้
ไปก่อนนะเว้ย
ออกมาออกมาออกมาส
โอ้
อ๋อ
กอยตกเครื่องแล้วว่าสกอยตกเครื่อง
ป้า โอ
เดี๋ยวรับเดี๋ยวรับ
ครับผมด้วยครับไอ้เหี้ยไม่มีขึ้นชิบหายแล้ว8
้ยมึงอะ
วิเลย
ปลาไม่ออกไปตรงนู้นอะน้อง สากกักให้ไอ้เหี้ย
สกอยตกเครื่อง
โอ้แล้วเรามีบูอะไรไอ้เหี้ย
วิอาราม2-0ไม่เป็นไรดีกว่าเป็นตัวอื่น
เฮ้ยบนระวังนะ
ขี่หัวกูดิสัตว์เออน้ำเหี้ยอะไรอะโอ้
อืมบนเคลียร์ได้
<laughs> ยังไม่มีอันติเลย
ไอ้ฟอเรนฟิกฟอเรนฟิก
ดักนี่ก่อน
อืม
บนระวัง
บน safe แล้ว
วี29 วิ
ขอ solo queue นะครับเอ้าได้ assist ได้ไง
อ้อยตัวเดียวอ้อยตัวเดียวอ้อยตัวเดียวเลยเพียวๆอ่ะ
ถ้ามันบ้าเดี๋ยวสวนนะ
เดี๋ยวกลางก่อน
อุ้ย
ลองลาดได้อยู่มั้ง
ไอ้เหี้ย ไม่มีวีคนะเนี่ย ลูกแม่ ลูกแม่มึงเอาจริง เสียคีไปตัวหนึ่ง
เยอะลาดไม่ได้
บูเราขึ้นนะ
แล้วมันจะเวทบูอ้อยเอียงมานะเมื่อกี้
อารัมฟิกจับ หวย
กดอันตีให้
428ฟิกจับ
ก็อันติแล้ว
อุ้ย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  ไม่มีสกิลแล้ว
โอ้
อารัมจับแล้วนะ
มีพันนิด
โอ้โห
เฮ้ยไปอยู่
อุ้ย 2 วิ เอาเปล่า
ไม่มีฟิกอ่ะ
ยังมีพาสซีฟอยู่
โอ้ย อย่าทำฉันเลย
รอเลี้ยวลงรอเลี้ยวลง
อ้าจะตาย แม่งดักพุ่มแดงเลยไม่พอเลย
กลับแล้ว
โอ้โห เฮ้ยอารัมจะตาย
อย่าเพิ่งอย่าเล่นเยอะก็ได้
ไอ้ข้างบน ดันได้นะ
โอ้โหสกิลยังไม่มาเลย
ตายแล้ว คาเฟนติแล้ว
เอาเลยพี่เอาเลยพี่เอาเลย
เยี่ยมไม่กล้าเข้าหรอก
พี่อะ ผมว่าผมรีดีกว่า บนน่าจะทันเวฟ
คาเฟ่มันเซฟ
ล่างระวัง
อืม
ไปอยู่ด้านบน
อารามอยู่บน
หน้าตีของมาออก
บนนะบนสี่อะ
โอ้ บนสี่อ่ะ
อยู่ไรข้างบน
เดี๋ยว
ขี่หัวกูหน่อยขี่หัวกูหน่อยขี่หัวกูหน่อย
เดี๋ยวพี่เฟรมรอรับหน่อย
ตอนเล่นมีบูนะ
มันเคลียร์ wave หมดแล้ว wave หมดแล้วออกเลยออกเลยออกเลย
กูเจ็บกูเจ็บกูเจ็บ
โอ้โหเหี้ยโดนล้อเลี้ยวว่ะ
โอ้ไม่มี passive ชิบหายแล้ว ข้อมึงอารัม
เฮ้ยเราเรียกแดนแล้วนะหมดแล้ว
อารัมจับแล้ว
อารามจะตาย
เอ้าฟอเรนน้อง เกือบโดน solo queue นะ
บนสี่
ล่างบนสี่ตัวบนสี่ตัว ฟอเร
อืม
เคลียร์กลางก่อนนะ
นฟอเรนไม่มีแข่ง
ติ่มนี่เฮียฟอเรนเอ้ย ทั้งฟิกทั้งแข่งมาแล้วฟอเรนอ่ะได้น่าจะได้ร่างฟรี หรือเปล่า
เหตุกับบนอ่ะบนแตก
กลางเคลียร์แล้วใช่ไหม
เคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว
ฟาดอยู่ไว้
ข้างบนในนี่ตัวเดียวนะคาเฟ่อะ
เดี๋ยวละ
เออมันมีบูนะพี่แล้ว
ไม่มีล้างเปล่าวะ
มี น่าจะมี
ผมมันแข็งว่ะไม่ได้ว่ะไม่มีอันติ
คุมแล้วเดี๋ยวรอย้ำอีกที
ไม่ได้
เคลียร์กลางสองคนนะ
โอ้ยยังไม่รอดว่ะเวลาได้ป้อมล่างมาแล้ว ไอ้เหี้ยแม่งเรียกพวกไอ้ เฮ้ยละฟาดเราดูล่างหน่อยดิ
อารามจะขึ้นอารามขึ้นบน
ต้องรับกลางเลย ไปทันอยู่อุ๊ย
ร่นเลยข้างบนอะ
มันกดหลังแล้วนะ
เฮ้ยล้างแล้ว
โหอารามฟิก
ยังไม่มีอันติอ่ะ
อารามฟิกจับแล้วนะ707เว้ย
โหคาเฟ่รวยจัด
ลงไปทันหลอน
มีตัดเลือดแหละ
สลับ สลับต้องสลับปะ
เล่นยื้อรอของไปก่อน
เออไม่ต้องก็ได้ไม่ต้องก็ได้ ล่างไม่ป้อมไม่ตี
เราเรียกไม่มีล้างนะเว้ย เฮ้ย
เล่นแม่งเลย
เอาดิ
แรง บอกเลยว่าแรง แรงแรง
อัดแม่งเลยสัตว์
สวย
บนเข้าบนเข้าบนเข้า
สวย
เฮ้ยไหวเลย
ไปบนอยู่ไปบนอยู่ไม่มีอะไร
ไปรับบนหน่อยพี่
อุ้ยไม่ไหวแล้วพี่
กลางระวังกลางระวัง
มีวีกดวีให้
พอแล้วพอแล้วสวยคุ้มคุ้ม
อุ้ย
รอรับกลางรอรับกลาง
รอดเฉย
มันลงล่างโคตรเยอะเฮ้ยมันจะตีของ
ตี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 
มันจะน่าจะตีดาว
เฮ้ยอ้อยอ้อย
เราดูได้เราดูได้ปะเราดูได้ปะ
เฮ้ยเราดูตรงฝ้ายดิ
บนดันฟรีพี่ถ้าจะดันไม่มีใครเลย
อืมเดี๋ยวดันบนเอง
เฮ้ยต้องติดกลางว่ะติดกลางติดกลาง
จับแล้วจับแล้ว
ดูกลางดีๆหน่อยอย่าให้
เราไป
มาจับกูกดอันติมาล้างแล้วนะ
กลางแตก เฮ้ยพี่เฟรมไม่ไหวเลยเว้ย
โอ้ยเฮีย
โอ้ยกูไม่มีพาสซีฟ
มันแรงมาก
รอรับอยู่มันจับแล้วนี่
คาเฟ่มันรวย
มันจับแล้วมันจับแล้วมันจับแล้ว
ใช่ปะ
อุ้ย
โอ้ยแข็ง
โหยเหี้ย
โอ้ยเหี้ยแข็งอีกไอ้สัส
คาเฟ่มันรวยเกินว่ะ
โอ้ย
หมัด
ตาย
หมัดเพื่องควาย
อ้อยอ้อยซื้ออ้อยเอาแข็งมารอนะ
เออ โหกลางเหี้ยแตก
โอ้โห
ใครจะไหวกับคาเฟ่วะเนี่ย
ต้องโถมอ่ะ
เออไม่พี่เฟรมต้องหนีมันแล้วอ่ะตอนเนี้ย
เราเรียกว่าบัว
ต้องได้ไนท์เพจจังพี่ แทงไม่ไหวว่ะ รอเล่นเลทเกมไม่ได้ไอ้เหี้ย
โอ้ยมันมาแล้ว
ล่างมีอารมณ์ปะวะ
มีหมดอะผมว่า
โอ้ พอเล่นแปะ
ดึงมาดึงมาดึงมา
ไปได้อยู่ดึงมาดึง
มีขี่หัวไอ้ฟ้าไปขี่หัวไอ้ฟ้า
เฮ้ยอารมณ์ฟิก
อันตี
โอ้โห
จับแล้ว
15 วิ
โอ้จับเลยเนาะ จะหนียังไงวะเนี่ย
บนเว็บตกเว็บหนึ่ง
อ้อยสองสลิง
อารมณ์ไม่มีจับนะไม่มีฟิกอะ
ใช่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 
อันตีสามบนเว็บตก
ดึงมาดึงมาดึงมา
โอ้โห
อ้อยอันติ
โอ้โหหายยังไว
เอาวะแทงไม่อยู่
โอ้ยเหี้ยมันไล่ซะ
นั่ง ตังค์มันเยอะเกินเนาะไล่
ผมฆ่าผมว่าน่าจะฆ่าพาเฟไทยอยู่ครับได้ของของชิ้นนะต้องมีคนไปให้มันจับอะ
อารามเจ็บนะ
อะไรของมัน
นี่น่าจะแค้น
โอ้ย ตีไม่สดเลยเลยเหรอวะ
เฮ้ย มี
สโล
วิให้มีวิให้
สโลเกมก่อนก็ได้
เข้าสุดไม่ได้
กลางเข้าเว็บหนึ่งกลางเข้าเว็บ
โอ้ยคาเฟ่ 7,000
คาเฟ่มีดูดเลือดแล้วอ่ะ
คาเฟ่ดูจ่ายมาแล้ว
คาเฟ่7,000เหี้ย
ถ้าโถมมาตายอยู่ คาบูไหม
รอไอ้เหี้ยก่อนเลย
ตามก่อน
เฮ้ย
โอ้โห ถ้ารอกว่านี้อีกนิดนะ
ทามมิ่งแบบ
แย่มาก
กลางกันไม่ไหวแล้วอ่ะ
มันบีบขึ้นมามันบีบขึ้น มีอันติอยู่
ยังไม่มีใครทนอารมไหวว่ะตอนเนี้ย
มันยังไม่มีฟิกจับ
พี่อะชนไหว
เฮ้ย โยนนั่นน่ะ
กดอันติ
แต่
ทีเดียว
อ้อยจะตาย
มัน มาเวลามันจับแล้ว
ดึงมาหน่อยโอ้ยสวย
เฮ้ย
อุ้ยสวยเคส
จัด
อ่ะขวา
กูตามไม่ทันเว้ย
โอ้โหคาเฟ่
อุ้ยมันดูดเลือดว่ะ
กดวีแล้วป่ะ
กูลำไปแล้วว่ะโอ้โห
เนี่ยคาเฟ่ทีมหายเลยเมื่อกี้
โอ้ ดูดเลือดว่ะ
เชี่ย ไปแล้ว
เนี่ยเอ้ย
โอ้ย
มันมีดูใหญ่เย็น
ผัก เอ๊ะผักป่าคาเฟ่
เล่นเยอะเล่นเยอะไอ้เหี้ยเล่นเยอะ
โอ้ยเอ้ยกูไปลำอ้อยไปแล้วไอ้เหี้ย
กินมาหมดเลย โอ้โหการแตกเลย เฮ้ยไหวเว้ย
เฮ้ย โอ้
โอ้ไม่ไหว
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
รั่วไอ้เหี้ยหลุดเดี่ยวจัดน่าโดน
มันก็มันรวยไงในเล่นไง
ขี่หัวกูดิเฮ้ยเออ บนปล่อยมัน
ซื้อของอยู่
คนรับนายได้
หาตังค์ก่อน
อารมบน
ให้ผมเดินออกไปแล้วก็กดอันติแล้วก็ขึ้นกลับมาที่หัวได้อยู่ กดอันติเคลียร์เวฟเฉยๆ
อารามมีฟิกจับนะ
ให้มันจับพี่อ่ะ
วิก10 วิอะ
จับละ
ระวังนะตรงนั้นอ่ะ ไม่ได้ไปนะ
จับละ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 
สวยทำมาทำมาทำ
ดึง
ดึงดึง
มาทำมา
หน่อยดึงหน่อย
ดึงดึงมาดึงมาจับละ
บนห้าตัวบนห้าตัว
อันตี19 วิ
ต้องเคลียร์บนนะ
พี่ตาม10,000
คาเฟ่สไลด์แล้ว
เฮ้ย
ไม่มั่ว
ไปตายเนี่ย
กดวิกให้กดวิกให้กดวิกให้
นะคาเฟ่
พอพอพอ
ตายปะอุ้ย
ดึงมันกดลูกใหญ่อะ
โอ้โหไม่ตายเฮียมันแตะกู
อันตีเพิ่งมา
ถอยถอย
โอ้เจ็บแน่ทำมิ่งแย่ว่ะ
ไม่มีฟิกว่ะ
อึดไปวะ
อ้าวอะไรขนาดนั้นวะ ล่างจะชนนะ
ดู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 กลางได้ไหมเฮ้ยอืม
ไอ้นี่มีจับแล้วด้วยดิ
เหี้ยโดนสโลว์ ไปนะ
มีจับโอ๊ย
เอ้ยมันจับกูไอ้เหี้ยชิบหายแล้ว
ไอ้เหี้ยทำมิ่งแย่มากเลยเหี้ย
โอ้โห
พอเลยนะตาย
เอาทีว่ามาเด็ก
เดี๋ยวเคลียร์ไว้ก่อน
เว็บหมด
ไม่สวย
ลืมแล้ว
เราเลี้ยวตาย
19วิอะสวยพี่ มันจะตายหมดแล้ว
ขวาขวา
เฮ้ย
มันจะตาย
ขวาก่อนขวาก่อนขวาก่อน
โอ้คาเฟ่มันคัดผมอย่างนี้เลยเหรอ
อุ้ย
มันจับไปแล้วนะ
เฮ้ยมันไม่ถอยจริงเหรอวะถอยได้แล้วเพื่อน
เออ
6 วิ6 วิเล่นดึงรอได้นะดึงรอได้นะ
เฮ้ย
กูมีโอกาสใครสโลว์มัน
น่าจะถอยไปเอาของ
เพื่อไปถมมันไหวปะ
ไหวนะถ้าลำถ้ากูลำได้เลย
มันยังไม่นี้เลย
ไม่มีฟิกว่ะ
ถ้าลำกลับแล้วเข้าไปลำได้เลย
วิฟาเรนอยู่นี่ รอดูได้ปะ
เฮ้ยไม่ได้ตามว่ะ
โอ้มันเห็นไหมวะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เปิดได้ปะ
ไปดิ
ไม่ได้วะ ได้หรือได้วะ
ต้องเสี่ยงอ่ะ
ต้องเคลียร์ไว้บอลนะ
ต้องเสี่ยงวะ อุ้ยไม่ได้วะ
โอ้ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
ดึงหน่อย
แครี่ลูกเดียว
ผมไปแลกคองคุ้มไหมไม่คุ้ม
ไม่คุ้มว่ะ
ไม่น่าผม
เอ้ยฟ้าโดนแล้ว
พี่เฟรมก็โดน
ไปเลยพี่
เฮ้ยฟอร์เรนมอเลย รอด
ต้องรับพี่เฟรมอ่ะ
ปล่อยปล่อยเลย
วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย
ระวังฟิกจับระวังฟิกจับ
ทำมาทำมาทำ
กดวีให้
จับแล้วจับแล้ว
โอ้โหเชี่ยไม่ไหวว่ะ
เฮีย
เราเลี้ยวมั่ว
อันตี4 วิอะ
มั่วเรามันเล่น
โอ๊ย น่าจะมีมั่วกับรอ
อุ้ยแตกระเบิด
ไม
เรียว่
โอ้ยสัตว์เอ้ยไม่มีจังหวะได้ลำเลยเหี้ย
เฮียไม่มีสกิล
ต้นเกมเราไปเล่นกับคาเฟ่เยอะเกิน แม่งไล่ยิงเลยบ้าจัด
โอ้
เยอะเกิน
โอ้ยเหี้ยป้อมอีก
บอด
โอ้
อาบอ
จับหนัว
เหี้ยแม่หัวโน
เป็นไม่ แค่นั้นแหละ อืม นี่เสียดายช็อตนั้นว่ะแม่ง damage ไม่พอ
ไอ้ผักสามเลยนะเออกูไปลำอ้อยแล้ว
เออกำลังจะเล่นต่อเลยไอ้แค่คาเฟ่ยิงหายเลยเลเซอร์มาสองนัดอะ10-0 carry ที่ตึงที่สุด
ตูแงะ
นี่เหี้ย
ชื่อคุ้นว่ะ